ถ้ามือของคุณยังว่างอยู่ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราได้นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ
โคตรเหี้ย
อุ้ย
ไง
นี่
เลน่ามีเลน่ามี
ไม่มีกลาง
ครับ
One enemy remaining.
สวยครับ แต่สีฟูมันสวยเวอร์
One enemy remaining.
ลง
อุ้ย
เล่นเป็นปะวะ
ผมโดน
One enemy remaining.
Back site site A
เฮ้ยเอ็ดพี่ เอ็ด
ไอ้มืดวิ่ง
เห็นไหมบอกแล้วว่าเราทำได้
คุณดูที่ผมนะ
คิวเลอร์
เออ
อะไรอะไร
ชอบฆ่า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไหนแลกกันบ้างแลกกันบ้าง อันตีเลยอันตีแล้ว
โอ้ย ซื้อของตัวเองแล้วมันยิงไม่โดนนะ
พี่มืดวาร์ปปะวาร์ปไปเอเลย warp ไป A ได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้พี่พี่ต้องเก็บ spike ไปกี้
หลังบ้านล็อก
โอ้โห
One enemy remaining.
โอ้
สวยแล้วพี่
Player standing.
โอ้โห เย้แต่ละตัว
Attackers win.
มันถือมีดกันมาหมดเลย
ปืนยิงไม่โดนแล้ว
เออแม่งเก็บของคนอื่นยิงโดน พอซื้อมาเล่นเองยิงไม่โดน
พี่ต้องมี passion กับมันก่อนอันดับแรก
ใช่ปะ
เฮ้ยเลน่า เอฟ เค
วางยามีคนวางยาค่ะคุณผู้ชมมีคนวางยาค่ะ
มาอยู่กับน้องชาย ไปครับ
พี่จะมองหน้านี้ได้ปะ
พี่เบรกพี่เบรก
สโมกไปแล้วอะดิ
นี่ไงเพิ่งเก็บบอดโอ้โหแค่นั้น
หมดตีไปดิ
จะมี Spectre ไหมครับ Spectre คมคม
Spectre เอ่อเอ่อไอไอไออืม ไอที่มันเป็น
หุ่นยนต์
เออ
ปวดคอ
ตัวอย่าง
ใช่ใช่
ตัวอย่างดูตัวอย่าง
หุ่นยนต์มีหุ่นยนต์ขยาวนะ
ขอขอขอนะครับ
ขออะไรไอ้ปื้มเข้าใจผิดไปเนี่ย พี่เล่นเสร็จนะน้อง
อ้าวเหรอ
พี่ว่าเราเองนะเข้าใจผิด
เออไอ้แล้วบอกแล้วว่าเราสลับตัวเล่นไง
เออว่ะ
มันมีคนเดินมิดเลย
พี่เอง
บี
วิ่งกัน
แล้วพี่มืดปิดแบบนี้ผมจะไปยิงยังไง
อาจารย์
เอาคนเดียวเลยดี
อาจารย์
พี่กะเก็บห้าเลย
พี่เฟี้ยวจัด
My ult's ready.
อ้อ
ปื้มหน้ากลัวแล้ววะ
อุ้ยเอาวะเอาวะไปไป
ปื้มพาเป็นมา
ตำแหน่งอะไร
โอ้โหลงมาเช็คกูด้วยเกินไป
ปินโดน
โอ้ยยิงยากแท้
อ่ามันจะยกกลับ
โอเคจ้า
เข้าไปแล้ว
อุ้ย
โอ้โหเอ่อโอเมนเจ็บ
Spike down B.
เอามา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 เนาะเอา
โอ้โหจังหวะจะ
มันเฟี้ยวจัด
เฮ้ยมันก็รวยนะ
ผมครับผมครับเดี๋ยวผมจะตั้งใจละผมตั้งใจละ
ลูกอีย้ายเดี๋ยว
นี่ไงเจอกระโดดยิงไป
Spike planted.
เฮ้ย
อุ้ยฟุกฟุกฟุกแล้ว
ช็อตนี้ช็อตนี้ได้ได้ได้แล้วนะได้คลิปนะ
ทีเราเอาไปลงเนี่ยสองบีเนี่ย
มันก็ใส่ intro นานๆนะพี่
ใส่ intro วน
เอาใต้ตีนลงใต้ตีนแต่ไม่ทันแล้วนะพี่เวลา
เกือบเพียวร้อยยี่สิบนะสวัสดก็คุณนอนเล่นแต่ถ้าไม่เล่นได้เลยเราถือบักกี้ดีกว่าไป
ครับลูกอีโยกอะพี่
เฮ้ย
เนี่ย
โดนกูแน่โดนกูแน่
แต่มีปืนวะ
ไม่มีเปิดมีเล่น
เว้ยเอ้ย
ให้นัดเดียวอ่ะ
โอ้หลัง
ไม่มาทุกที่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ทำเดียว
ไม่เป็นไร
อะไรอะไร
เจ็บอยู่นะไม่รู้ตัวเลยเมส
โดนเลดโดนเลดโดน
เอาใครมาลูก
One enemy remaining. Spike down mid.
อยู่ไหนอะ
ใครเอาให้ไปสวยอ่ะ
สวย
Thank you ให้
เออใครทิ้งปืนนะ ไม่เอาเพื่อนไม่เอาเพื่อน
ขายปืนไม่ได้
ไม่เอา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 มังกร
ตั้งแต่มังกรอ่ะ
สิ่งแล้วกันไม่เอา
พี่สิงห์จะไปแลกพี่สิงห์พี่สิงห์จะไปแลก
เฮ้ยพี่แบบเล็งมังกรไม่อยู่เลย
มันเอานี่มันเอานี่ แม่งเอ้ยไม่น่าหนีเลย
โอเมนโอเมนวับมิดโอเมนวับมิด
ไม่น่าคิดจะหนีเลยหัวสมองผมคิดแต่เรื่องหนีวะ
เฮ้ย
ไงดีวะ
เอ้าไอ้
พูดด้วยกัน
ยิงมั่วโดนหัว
ขอบคุณที่ช่วยชีวิต
โอ้โห
โอ้โหสมัย
โอ้โห
ขวาซ้ายขวาซ้ายเลย ตรงกำแพง
อืมเคเจโลอยู่นะ
อืม
มีกำแพงซ้ายมือนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวดีเดี๋ยวดี ไปอีกหนึ่ง
เอ่อ
ไม่
คิวจอยร้อยหนึ่งตัดก็ได้นะ ตัดออฟตัดออฟอย่าให้มันออก มันมีออฟ
One enemy remaining.
อุ้ย
สวยครับ
น่ารักจัด
Yo, what's up, bro?
โอ้
เฮ้ย เอ้า
หน้าหงายเลยอะเฟี้ยว
ข้างนอก
Player standing.
ไอ้โอ้
ปืนจ่อหน้าเลยเว้ย
เออ
อย่าอย่าไปซื้อหน้าสกินใหม่ผมบอกให้มันไม่ค่อยดีอ่ะ
อืม
ไม่ดีเลยไม่ดีเลย
ขอเชอรี่นะ
ซื้อซื้อปุ๊บไม่ดีปั๊บอะ
ไม่ดีเลย <laughs> ซื้อปุ๊บยิงไม่ได้เลย
อุ้ยอุ้ยโอ้โห
ใครพี่ล็อกมิดให้ไหมครับเดี๋ยวน้องไผ่จะไปเล่นในไซต์สวยครับ
สวย
ไว้
Spike down B.
เอ้า
ไม่หลอกกูอะ
Be at peace.
เอ็ดเคเท่ว่ะ
ร้อยหนึ่ง
อีที่ดีโพมาที่
มันเหมือนโยกนะ มันเหมือนโยกนะ
สวยดิ
เอ๋เหรอ
เดี๋ยวแล้ว
Spike down A. One enemy remaining.
เปิดขึ้นมาโอเมนน่าจะทีนั่นแหละเซฟเหรอ มีปืนอะไร ไม่มีเหรอ
ออฟปะ
อ่ามีเสียงว่าตรงว่าผม
โหพี่เปิดใจให้กับสกินนี้แล้วยิงคมมากเฮ้ยก่อนหน้านี้ผมเปิดใจมากอะพอซื้อมาแล้วแหละมันไม่เข้านี่เลยอะ
ไม่เอา
พี่จอยโลไปเด็ด
Enemy remaining.
โอเคโอเมนอยู่แบ็คไซด์
คิวจอยไม่เห็นเลย
จัดได้ปะยัดไปพร้อมกันสามคนเลย
เรียบร้อยครับ
โอเค
อ้อ
เอ้ยจริงๆมันก็ดีอยู่นะเอาดิ
<laughs>
พี่เข้าพี่ออกวะพี่เข้าพี่ออกวะ
กูเล่นซีทีให้
เฮ้ยเฮ้ย back site
Enemy removed.
One enemy remaining.
โอเมนโอเมนโอเคขอบคุณครับ
มาร์เก็ตปะล่าสุดซีทีซีที
เอ้ยปืนใส่จอกไกลพี่ไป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 โอ้โหถามจริง <laughs> หนึ่งร้อยหนึ่งร้อย
สวย
อุ้ยใครให้ปืนมา
เฮ้ยใครเอาปืนปะไม่ได้ใช้ตังค์น่ะ
ไม่เป็นไรครับ
อืม
ผมเห่อน่ะผมเห่อเราดักแฟงนะ
เฮ้ย Reyna กับ Raze Reyna Raze Omen โอ้โหอยู่หมดเลยอยู่หมดเลยตรงนั้นอะห้าตัว
สวยพี่
เอาเลยเอาที่พี่ไว้ slow ให้อะ
One enemy remaining.
ยิง slow ให้อะ
Flawless.
เออเดี๋ยวยิง slow ให้
เสือจัดเสือจัด
นัวกันชิบหายเลย
ของเราแล้วเกมบุกอะ
ปกติเกมรับไม่ใช่ ปกติเกมรับไม่ใช่เหรอ
อะไรดีก็บอกอันนั้นแหละ
โซว่าแปดสิบโซว่าแปดสิบ back site
ก็เราเรา smoke หมดกันนะ
พี่มืดมีชุบปะเนี่ย
อีกลูกเดียวเออได้เฮ้ยไม่มีเดี๋ยวไปเก็บที่บีโอ้ยโห
เก็บที่บีก็ไม่ต้องชุบแล้ว
จัดเลย
สวย
สวย
โอ้ยสบายละ
เฮ้ย
ถอยถอยถอยหรือยิง
สู้เลยสู้เลยสู้เลย
ถ้าพี่มืดต้องวอนะเฮ้ยมีนะพี่มืด
เฮ้ยโอ้โหมันจะตายอยู่แล้ว
โอ้โห
Last player standing.
ขวาพี่เสือเอ้ยพี่สิงห์
โอ้โห
เฮ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ดูเลยเพื่อนแม่งสองตัวเลยวะ เอ เอส เอ็ม อาร์ ไอ้หมอนี่มันโดดเกี่ยวอีดีอีดีดิเฮ้ยพี่ยังไม่ได้ใช้
แม่
ได้ได้
มันยืนตรงเนี้ย
ไอพี่ขอชุบปื้มนะ
ชุบได้แต่ใจเย็นนะเราพี่ระวังที่รับสูง
ไปเจอกันปื้มเจอกันเจอกัน
หิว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 
ใครใครเก็บลูกประคำไปวะ
เฮ้ยผมก็โดนแฟดเหมือนกันทำทำไมทุเรศทำวะวันนี้ผมไม่ได้พี่มอสเลย
ขอหิ้วหน่อยขอหิ้วหน่อย
Player standing.
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยเอา เอา
อย่าไปกลัวสู้มันเลยว่าไหวไหม
โอเค
โอ้โห
โอ้โห
มันเปลี่ยนตัวมันเปลี่ยนตัวน้องตั๊กเข้าหัวกันนัดเดียวสู้ๆครับ
ไม่รู้
แฮะ แฮะ
Last player standing.
อุ้ย
มาข้างหลัง
โอ้โหเอาอีกแล้วคู่นี้อีกแล้ว
เพื่อนสิงขอตาเดียวตาเดียว
ฮะตาเดียวมันนานนะดิ
ไม่นานไม่นานแป๊บเดียว
อุ้ยแป๊บเดียวนี่คือหมายความว่า
เราเราโลเราโลไปเอ้ย
ตัดสองครับผมตัดสองเอาไงเอาไงเอาไง
มันอยู่นี่หมดเลยมันอยู่นี่หมดเลยมันอยู่เอหมดเลย
โอ้โหไม่ทันสวยครับ
เจ็บหมดเลยนะ
อุ้ยโอ้มีขวาหาแล้วกูโอ้
โอ้
Spike down B.
ชุบผมทีชุบผมที
โอ้โห
เอาใครมา
อย่าให้มันเอสอย่าให้มันเอส
โอ้โห
มันนั้นให้คมเลย
ปลาน้ำจืดเนี่ยมันเป็นแบบปลาน้ำจืดมรณะอะเนาะแบบเวลามีทีไรมันทีมแมทเดียว
ปาจาระเมตรปาจาระเมตร